สวัสดีครับแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยามพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งวันนี้เองครับตัวผมเองก็ได้นำข่าวสารเกี่ยวกับเลสเตอร์ซิตี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะมีข่าวเกี่ยวกับอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมกันเลยนะฮะ ก็เริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองซึ่งเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราครับบุกไปเยือนทางด้านของแรนส์ทีมแกร่งจากลีกเอิงของฝรั่งเศสครับโดยในนัดแรกครับเลสเตอร์สามารถเปิดบ้านเอาชนะแรนส์ไปได้สองประตูต่อศูนย์กลุ่มความได้เปรียบในการเล่นนัดที่สองครับส่วนในนัดที่สองครับเลสเตอร์ซิตี้จะต้องยกพลไปเยือนด้วยความกดดันเนื่องจากว่าแรนส์เองครับเป็นทีมที่มีผลงานในลีกเอิงฝรั่งเศสค่อนข้างที่จะดีครับด้วยการติดอยู่ในอันดับที่สี่ของตารางและมีลุ้นทำพื้นที่ไปเล่นสโมสรฟุตบอลยุโรปในซีซั่นหน้าครับซึ่งในแมตช์นี้เองครับทีมแรนส์ครับ อาศัยความเฉียบขาดของแนวรุกครับเปิดบ้านเฉือนชนะทางด้านแรนเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราไปได้สองประตูต่อหนึ่ง โดยได้ประตูจากทางด้านของเบนจามินบอริชูนะครับในนาทีที่แปดเป็นประตูขึ้นนำได้จุดประกายความหวังในการเข้ารอบครับแต่แล้วครับจากการกลับมาของเวสลีย์โฟฟาน่า comeback ได้อย่างยอดเยี่ยมบ่งประตูตีเสมอในช่วงต้นของครึ่งเวลาหลังนาทีที่ห้าสิบเอ็ดทำให้เลสเตอร์ซิตี้ตีเสมอทางด้านแรนไปได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งกลับมาได้เปรียบอีกครั้งในเรื่องของสกอร์รวม แต่แล้วครับในช่วงนาทีที่เจ็ดสิบหกครับทีมแรนมาได้ประตูจุดประกายความหวังจากการยิงของตัวสำรองอย่างฟอร์เวนอ่าฟอร์เวน แทสนะครับซึ่งลงมาแล้วยิงประตูได้ จากจุดนี้เองครับทำให้แรนเนี่ยเริ่มทำเกมรุกมากขึ้นและเกือบจะได้ประตูตีเสมอหลายครั้งแต่โชคดีครับที่แคสเปอร์ชไมเคิลของเรา super save พาทีมเข้ารอบไปได้ครับ จบเกมครับเก้าสิบนาทีเลสเตอร์ซิตี้แพ้ให้กับทางด้านแรนไปได้หนึ่งประตูต่อสองสกอร์รวมสองนัดครับเลสเตอร์ซิตี้เอาชนะแรนไปสามประตูต่อสองผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายของศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกได้เป็นผลสำเร็จครับตัวผมเองก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านด้วยนะครับแม้ว่าเมื่อคืนเราจะไม่ได้ไลฟ์สกอร์กันแต่ตัวผมเองก็ก็ดูเกมตลอดทั้งเก้าสิบนาทีครับต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะฮะนี่ก็เป็นผลการแข่งขันที่ทำให้แฟนบอลเลสเตอร์เริ่มที่จะมีความหวังกับการกลับไปเล่นในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มซีซั่นหน้าครับ ไปดูกันที่ข่าวต่อไปครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับ เบรนแดน โรเจอร์ครับได้ออกมากล่าวว่าการกลับมาของเวสลีย์โฟฟาน่าเป็นความมหัศจรรย์จริง โดยก่อนหน้านี้ครับโรเจอร์เขาคาดว่าครับโฟฟาน่าอาจจะยังไม่ใช่ตัวหลักในซีซั่นนี้เพราะว่านักเตะรายนี้เพิ่งกลับมาจากการบาดเจ็บที่ได้รับบาดเจ็บอย่างยาวนานมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ ฤดูกาลนี้นะครับนั้นทำให้โรเจอร์เองครับรู้สึกประหลาดใจและก็ค่อนข้างที่จะมหัศจรรย์จริงที่เวสลีย์โฟฟาน่ากลับมาแล้วทำประตูได้และพาทีมเข้าสู่ รอบแปดทีมสุดท้าย โดยเกม โดยฟอร์มการเล่นทั้งเกมครับโฟฟาน่าแสดงให้เห็นถึงความเป็นดาวรุ่งเป็นนักเตะชั้นยอดนะครับทำให้โรเจอร์เองเนี่ยรู้สึกประทับใจและก็รู้สึกพึงพอใจกับทางด้านโฟฟาน่าที่กลับมาได้อย่างสมบูรณ์แบบแม้ว่าตัวเขาเองครับจะยอมรับว่าอยาก ไม่อยากใช้โฟฟาน่าเต็มเกมในแมตช์นี้แต่ด้วยความจำเป็นครับเนื่องจากว่าชาราซุนชูไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองทำให้โรเจอร์เองจะต้องใส่โฟฟาน่าลงไปแล้วโฟฟาน่าเองก็ตอบแทนความไว้วางใจของทางด้านเบรนแดน โรเจอร์ด้วยการทำหนึ่งประตูพาทีมเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้เป็นผลสำเร็จครับซึ่งโรเจอร์เองก็ก็คงจะมีการพิจารณาในแมตช์ต่อไปแล้วว่าโฟฟาน่าเหมาะที่จะเป็นตัวจริงหรือหรือไม่นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเรานะครับการกลับมาของโฟฟาน่าเป็นอะไรที่ Amazing จริงๆนะ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับโฟฟาน่าอีกเช่นเคยครับ จากการที่โฟฟาน่ากลับมาแล้วเนี่ยเป็น ตัวทีเด็ดของเราและเป็นความหวังในแนวรับนี่ก็มีสองสิ่งครับที่ทีมจะได้กลับมาหลังจากที่เวสลีย์โฟฟาน่า กลับมาประจำการในแนวรับครับสิ่งแรกเลยก็คือความแข็งแกร่งในแนวรับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับจากการที่ไม่มีโฟฟาน่าเนี่ยแนวรับของเลสเตอร์ซิตี้ค่อนข้างที่จะแย่นะครับแม้ว่าเราจะมีทั้งชาราซุยชูนะครับแดเนียลอามาตี้รวมถึงยานิกเวสการ์นักเตะรายใหม่ที่เราซื้อเข้ามาแต่นักเตะเหล่านี้ไม่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการเล่นเกมรับได้รวมไปถึงการขาดหายไปของทางด้านจอห์นนี่อีแวนด้วยครับซึ่งถือว่าเป็นแกนหลักในแนวรับนี่เองครับเป็นจุดที่ทำให้เลสเตอร์ซิตี้ไม่ประสบความสำเร็จในซีซั่นนี้คือการขาดกำลังหลักในแนวรับ เลสเตอร์จะต้องเล่นด้วยการไม่มีแผงแนวรับธรรมชาติอยู่หลายแมตช์ในช่วงที่ทีมขาดนักเตะแกนหลักไป นี่ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นตลอดมาทั้งเบรนแดน โรเจอร์บอร์ดบริหารแล้วก็ทีมเลสเตอร์ซิตี้จะต้องประสบมาแต่การกลับมาของโฟฟาน่าแล้วเนี่ยจะช่วยเติมเต็มในขุมกำลังเชิงลึกแนวรับให้กับเลสเตอร์ซิตี้ได้เป็นอย่างดีรวมไปถึงการอาจจะได้ทางด้านของจอห์นนี่แวนกลับมาในช่วงเดือนเมษายนจะทำให้เลสเตอร์มีความแข็งแกร่งมากขึ้นนี่ก็เป็นสิ่งแรกครับที่เราจะได้จากโฟฟาน่าหลังจากเขาหายจากอาการบาดเจ็บส่วนอีกหนึ่งอย่างครับที่เลสเตอร์จะได้กลับมาจากโฟฟาน่าอย่างแท้จริงนั่นคือการป้องกันลูกตั้งเตะ ซึ่งต้องยอมรับกันเลยว่าในช่วงฤดูกาลนี้เนี่ยเลสเตอร์ซิตี้เสียประตูจากลูกตั้งเตะหรือว่าลูกเตะมุมเนี่ยเป็นอันดับที่หนึ่งของพรีเมียร์ลีกซึ่งถือว่าเป็นการเสียประตูที่เยอะมากๆครับก็ต้องยอมรับด้วยว่าจากการเสียประตูในลักษณะนี้เกิดจากการขาดนักเตะอย่างเวสลีย์โฟฟาน่าซึ่งมีความสูงนะครับและก็สามารถเล่นลูกกลางอากาศได้ดี การขาดหายไปของโฟฟาน่าครับจะต้อง ก็ทำให้เลสเตอร์เนี่ยมีความกังวลนะครับในช่วงต้นฤดูกาลและไปดึงทางด้านเยนนิกเวสการ์ดมาเพื่อจะช่วยในการป้องกันลูกกลางอากาศแต่เวสการ์ดไม่สามารถตอบโจทย์เบรนแดน โรเจอร์ได้นะครับเพราะว่าจากฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาเนี่ยเวสการ์ดยังไม่ใช่แกนหลักของเลสเตอร์แต่เมื่อโฟฟาน่ากลับมาครับเราจะได้เห็นการเล่นลูก set piece ของเลสเตอร์ซิตี้ทั้งการเล่นเกมรับและการขึ้นไปบุกทำประตูอย่างเช่นเมื่อคืนที่ผ่านมาที่โฟฟาน่าขึ้นไปโขกประตูสำคัญทำให้เราผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้ได้เป็นผลสำเร็จนี่ก็เป็นสองสิ่งครับที่ เรามองว่าครับจะได้กลับมาจากการหายจากอาการบาดเจ็บของเวสลีย์โฟฟาน่าถือว่าคุ้มค่าสำหรับการรอคอย เจ็ด เดือนที่ผ่านมาถือว่าเป็นเวลาที่ยาวนาน ต่อจากนี้ไปคงหมดเวลาของความผิดหวังแล้ว แนวรับเราจะแข็งแกร่งมากขึ้นอาจต้องดูกันต่อไปว่าโฟฟาน่าจะฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าสำหรับการลงเล่นในแมตช์ต่อๆไปให้กับเลสเตอร์ซิตี้ฮะ เอาไปต่อกันที่ข่าวต่อไปหน่อยก็เป็นข่าวเกี่ยวกับแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้ครับก็ได้ออกมาแสดงความยินดีกับการ comeback กลับมาของทางด้านเวสลีย์โฟฟาน่านะครับโดยแฟนบอลครับก็ได้มีการทวิตแสดงความยินดีและก็ดีอกดีใจที่โฟฟาน่ากลับมาลงสนามได้ อีกฝ่ายนึงก็บอกว่าเป็นการกลับมาที่ยอดเยี่ยมเนื่องจากว่าเขาสามารถทำประตูให้กับทีมได้ด้วยครับหลายคนก็บอกว่า จากการที่ขาดโฟฟาน่าไปทำให้ทีมเนี่ยผลงานไม่ดีแต่หลังจากได้เขากลับมาเนี่ยแฟนบอลจะอุ่นใจมากขึ้นและก็เริ่มมีความหวังสำหรับการกลับไปสู่ท็อปของพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งนะครับส่วนหลายคนก็บอกว่านะครับโฟฟาน่ากลับมาถูกที่ถูกเวลาแล้วก็จะพาทีมเนี่ยไปสู่จุดสูงสุดของศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกได้นะครับ โดยรวมแล้วครับแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้รู้สึกพึงพอใจแล้วก็เป็นการรอคอยการกลับมาที่คุ้มค่าจริงๆสำหรับเวสลีย์โฟฟาน่าครับอ่ะก็เป็นข่าวที่น่ายินดีจริงๆเพราะว่าโฟฟาน่าเป็นนักเตะที่พวกเราเนี่ยขาดไปในช่วงซัมเมอร์ซึ่งหลังจากนี้ไปครับเขาเองจะกลับมาประจำการในแนวรับให้กับแฟนจิ้งจอกสยามได้อุ่นใจมากขึ้นครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับนั่นก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการให้สัมภาษณ์หลังเกมของแคปเปอร์ชไมเคิลนะครับเกี่ยวกับเกมที่ทีมของพวกเขาเนี่ยสามารถบุกไป เฉือนทางด้านแรนได้ด้วยสกอร์รวมสามประตูต่อสองนะครับซึ่งชไมเคิลเองครับก็ได้ออกมายอมรับว่าครับถ้าหากทีมของพวกเขาเนี่ยต้องการไปสู่จุดสูงสุดนั่นก็คือการคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยทีมของเขาจะต้องเล่นให้ดีกว่านี้ครับซึ่งในเกมนี้ครับแม้ว่าเลสเตอร์จะสามารถเอาตัวรอดได้นะครับจากการเข้ารอบแต่ฟอร์มโดยรวมแล้วเนี่ยแคปเปอร์ชไมเคิลมองว่ายังไม่ดีพอที่จะไปถึงจุดของการคว้าแชมป์โดยเขาบอกว่านะครับทีมจะต้องพัฒนาเรื่องของการเล่นเกมรับและก็ความสมดุลในเกมให้มากกว่านี้หากพวกเขาจะต่อกรกับทีมหลักๆหรือว่าทีมใหญ่ในศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกแม้ว่าชไมเคิลเองครับจะมี super save สำคัญช่วยทีมได้แต่เขาเองก็ยังไม่ไว้วางใจในเกมรับรวมไปถึงการเล่นของเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งจะต้องมีความแข็งแกร่งและคงเส้นคงวามากกว่านี้ชไมเคิลครับเมื่อคืนที่ผ่านมาถือว่ามีส่วนสำคัญจริงจากลูกเซฟในช่วงท้ายเกมพาทีม เก็บ ประตูไว้ได้นะครับไม่งั้นเนี่ยเลสเตอร์อาจจะต้องเล่นช่วงต่อเวลากับแรนและอาจจะตกรอบก็เป็นได้ครับเพราะว่าแนวรุกของแรนเนี่ยดีเหลือเกินนะก็เป็นการออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมครับของแคปเปอร์ชไมเคิลซึ่งอยากให้ทีมเนี่ยเล่นด้วยความแข็งแกร่งและก็รัดกุมมากขึ้นครับ ไปต่อกันที่ข่าวสุดท้ายครับสำหรับวันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการกำหนดการจับฉลากรอบแปดทีมสุดท้ายของศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งหลังจากที่เลสเตอร์ซิตี้ครับผ่านทางด้านแรนมาได้ในรอบสิบหกทีมก็จะเข้าไปพบกับอีกเจ็ดทีมที่ผ่านเข้ารอบมานะครับซึ่งกำหนดการจับฉลากจะมีขึ้นในค่ำคืนวันนี้เวลาสามทุ่มตรงก็คือเวลาประเทศไทยนะครับ ซึ่งในรอบนี้เองครับเขาจะมีการจับฉลากรอบ แปด ทีมไว้แล้วก็ไขว้สายในรอบรองชนะเลิศถึงรอบชิงชนะเลิศไว้เป็นที่เรียบร้อยเลยงั้นเราจะได้รู้กันว่าในรอบ แปด ทีมสุดท้ายเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้จะได้เจอทีมใดและในรอบรองชนะเลิศจะได้ประกบคู่เจอกับคู่ไหนนะครับถือว่าสำคัญจริงครับเพราะว่าการจับฉลากในรอบนี้เนี่ยถ้าหากเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราจับฉลากเจอทีมที่ไม่แกร่งมากนักก็มีโอกาสที่จะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแต่หากจับชนทีมเต็งอย่าง ไอ เอส โรม่าหรือโอลิมปิกปาร์เซยก็อาจจะต้องลุ้นเหนื่อยหน่อยสำหรับการเข้ารอบรองชนะเลิศนี่คือความหวังนะครับของแฟนๆจิ้งจอกสยามที่ต้องการเห็นทีมของพวกเขาเนี่ยกลับไปสู่การแข่งขันฟุตบอลสโมสรยุโรปหรือว่ายูฟ่ายูโรปาลีกในซีซั่นหน้าและถ้วยฟุตบอลรายการนี้ถือว่าเป็น รายการสำคัญจริงถ้าหากเลสเตอร์ซิตี้สามารถคว้าแชมป์ได้ทีมของเขาเองก็จะกลับไปสู่เส้นทางการเล่นฟุตบอลสโมสรยุโรปอีกครั้งเพราะในศึกพรีเมียร์ลีกเองด้วยอันดับตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยทำให้ทำให้แฟนบอลเนี่ยไม่สามารถคาดหวังได้เลยว่าเลสเตอร์จะกลับไปติด อันดับไปสโมสรฟุตบอลยุโรปได้ครับอ่ะก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปครับส่วนตัวผมเองนี่ก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนจิ้งจอกสยามทุกท่านด้วยนะครับถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่พวกเราเองพึงพอใจแม้ว่าจะออกไปแพ้ทางด้านแรนแต่ด้วยสกอร์รวมแล้วเนี่ยเราชนะไปได้สามประตูต่อสองก็ถือว่าเป็นการทำงานได้ประสบความสำเร็จนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวันสวัสดีครับ